สายลม Channel สวัสดีค่ะ วันนี้ลมจะพาทุกๆคนทำเมนูข้าวเหนียวมะม่วงสามสี กับเคล็ดลับการทำข้าวเหนียวให้เหนียวนุ่มอร่อย สามารถเก็บได้หลายๆวัน ด้วยวิธีการทำแบบง่ายๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า
ค่ะ อันนี้ลมใช้ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวเคี่ยวงูค่ะ เดี๋ยวเรานำมาล้างกันค่ะ ขั้นตอนการล้างก็คือล้างน้ำให้สะอาดค่ะ เคล็ดลับทำให้ข้าวเหนียวขาวนุ่มนะคะ ก็คือล้างด้วยสารส้มค่ะ ลมจะนำมาขัดนะคะ เอาข้าวมาขัดกับสารส้มนะคะ เคล็ดลับนี้จะทำให้ข้าวที่เราจะทำเนี่ยนะคะ ขาวใส น่าทานนะคะ ขัดให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ เอาน้ำออกให้สะอาดเลยนะคะ ล้างจนน้ำใสเลยนะคะ สังเกตน้ำเริ่มใสแล้วค่ะ ใสสะอาดเรียบร้อยค่ะ ค่ะ อันนี้คือข้าวที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลมจะนำมาแช่ กับน้ำสองสีค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีใบเตยค่ะ ตัวนี้เป็นดอกอัญชันนะคะ สีใบเตยนี่ลมจะนำใบเตย นำไปปั่นแล้วก็กรองเอาน้ำ ส่วนน้ำดอกอัญชันนี้ลมจะนำไปนำดอกไปต้ม แล้วก็กรองเอาน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ สีของตัวน้ำใบเตยเนี่ยลมจะเพิ่ม สีผสมอาหาร ตัวนี้ลงไปนะคะ เป็นสีเขียวแอปเปิลนะคะ เพื่อเพิ่มสีสัน ให้สวยงามเพิ่มขึ้นนะคะ ลมจะใช้สักประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ จะเพิ่มสีสันให้เข้มขึ้นค่ะ จากนั้นก็นำข้าวที่เราล้างทำความสะอาดไปเรียบร้อย จะแบ่ง ถ้วยละครึ่งนะคะ ลงไปแช่ค่ะ ถ้าน้ำไม่ท่วมนะคะ เราสามารถเพิ่มน้ำเปล่าลงไปได้นะคะ เพราะว่าเวลาแช่ข้าวแล้ว ข้าวจะอมน้ำ แล้วก็อืดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลมจะแช่ ไว้หกชั่วโมงนะคะ หลังจากนึ่ง มาได้สัก สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากลับ ข้าวกันค่ะ จะแบบนี้ก็ได้ โอเคค่ะ กลับด้านนะคะ ข้างล่างขึ้นข้างบน แล้วก็นึ่งต่ออีกสัก สี่สิบ นาทีค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรารอข้าวเหนียวสุกนะคะ เราก็มาเตรียมน้ำมูลข้าวเหนียวไว้รอเลยนะคะ เราจะใช้กะทิ น้ำตาลทรายนะคะ เกลือป่นค่ะ เพิ่มความเงา ของข้าวนะคะ ลองใส่ น้ำมันมะพร้าวค่ะ จากนั้นก็เปิดแก๊สไฟอ่อนๆค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ เคี่ยวแค่ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ไม่ต้องให้กะทิแตกมันนะคะ ค่ะ หลังจากที่คนมาได้สักพักนะคะ น้ำข้าวเหนียวมูนของเราก็เป็นอันสุกละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราปิดแก๊ส ไปนำข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้ มาใส่กับน้ำมูลค่ะ นึ่งสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมใส่น้ำมูลกันค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำกะทิที่เรามูลไว้นะคะ สีสวยมากเลยค่ะ สีน้ำใบเตย หอมด้วยค่ะ กลิ่นนี่หอม ข้าวนี่เม็ดสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเติมเข้าไปอีกนะคะ พอเวลาข้าวดูดเอาน้ำกะทิเข้าไปเนี่ยจนกว่าข้าวจะอิ่มตัวนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็พักปิดฝาไว้ค่ะ สัก สี่สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามากลับด้านกัน หลังจากแช่ไว้สักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามากลับอีกด้านหนึ่งค่ะข้าวเหนียวมูนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เม็ดสวยมากค่ะ เม็ดสวยเรียงกันสวยสีสวยเลยค่ะ สีดอกอัญชันก็ทำเหมือนกันนะคะค่ะ ข้าวเหนียวมูนของเราก็เป็นอันเสร็จนะคะ ทั้งสามสีเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีใบใบเตยนะคะ สีจะเม็ดสวยเลยค่ะ ข้าวเม็ดสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เรียงกันสวยงาม เงาด้วยนะคะ เงาสวย ตัวนี้ก็จะเป็นดอกอัญชันค่ะ ดอกอัญชันก็สีสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น สีขาวธรรมดานะคะ สวยงามเหมือนกันค่ะ ข้าวเรียงเม็ดแบบสวยงามเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดแต่งลงจานกันค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำกะทิราดนะคะ ที่เราทำไว้นะคะ ใส่ถ้วยเลยค่ะ เสร็จแล้วจะลองชิมดูนะคะ อือหือ อร่อยมากเลยค่ะ รสชาติพอดีเลยค่ะ ถ้ายังไงลมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ลมก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ลมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ